อาหารหลังเวทีนะฮะอยู่หลังเวทีเดี๋ยวก่อนขึ้น
insert อาหารหลังเวทีครับ
มันคืออะไรวะ ดูสิ
ใกล้ๆหน่อยพี่
ฮะ
เอ้ยขนมไข่ตัวนี้
อันนี้พัดไข่พัดไข่พัดไข่
โมแมนขนมไข่เฮาอีกแล้ว
ทาร์ตไข่
พัดไข่ใช่ไหม
อ๋อ
กูพูดถูกปะ
ว่าขนมไข่อันละ5
พูดถูกไหม
บาทตอนเป็นเด็กนะ
อันนี้คือแจ่วนะครับแจ่ว นี่หมูแจ่วนะฮะ รีวิวสิ เฮียโชค
ครับ หมูเจอหมูตัวนี้เป็นหมูมาจากประเทศอินโดนีเซียครับ
คือมาไก่เหรอครับสาเหตุคือได้มาไก่แท้
สาเหตุที่มาไกลมันว่าครับมันหลงทางครับ
อ๋อ
มันสิมาลงขาสัตว์อยู่ประเทศไทยเฮาเนี่ยแหละครับแต่ว่ามันยางอ้อมขึ้นไปทางอินเดีย ทางอินเดียออกขึ้นไปรัสเซียแล้วก็อ้อมกลับมาจีนแล้วก็ลงมาพม่าครับ
โอ้
ก่อนมันสิเข้าไทยเนี่ยมันมาฮอดพม่าแล้วเด้ครับ
อ๋อ
ครับผมมันก็ข้ามไปเวียดนามก่อน
อ๋อ
มันนั่งเครื่องข้ามไปเวียดนามก่อนครับมันไปนั่งกินเฟออยู่หันกับจะข้าวครับแล้วก็ข้ามมาเขมร ข้ามมาเขมรแล้วผ่านช่องจอมนี่ไหมครับก็ได้ลัดเขามาทางขอนแก่น
อันนี้มันคนที่หมูก็เดี๋ยวนี้เว้าอยู่นี่
หมูครับหมูหมูหมูครับหมูครับ
หมูมันวะโอ้ หมูแท้ๆเนาะ
ครับผมหมูแท้ๆครับมันเป็นไก่ครับ
อ๋อ
เว้ย
ครับผม
แต่ว่าเป็นหมูนี่เป็นนักเดินทาง
แม่นครับมันเข้ามาทางช่องจอมครับเมื่อหอดขอนแก่นแล้วก็จังลัดมาลอยเอ็ดเนี่ยแหละครับ
อืม
แม่นครับแม่นครับ
เอามันไปลงคลองหน่อย
การเดินทาง
มันไปลงคลองหน่อย
การเดินทางน่าสนใจ
หมูตัวนี้มันมี story ครับ
กูฟังจะเป็นเรื่องเป็นราวเลยเนี่ย
โอ
หมูตัวนี้มันมี
้
story ครับ
โอ้
หมูตัวนี้มันมี story
อ๋อมันเบาเดีย
เป็นไงซิกล้ากินมั้ยล่ะ story แบบนี้
ไก่ตัวนี้ก็บ่แม่นธรรมดาเด้
กูว่าหมูตัวนี้ติดโควิดแล้ว
ไก่ตัวนี้ก็บ่แม่นธรรมดาเด้ครับ
มาจากใส่วันเซนเตอร์
ไก่ตัวนี้นี่มาจาก รัฐมิชิแกนครับผม
โอ้กับคำฟากขามทะเลมาอีกแล้วเนี่ย
ขามฟากทวีปมาแล้วครับขามมาจากเมกาแล้วครับ import มาจากเมกาแล้วครับไก่ตัวนี้
อ๋อ
เป็นไก่คนดังนะครับเนี่ยเป็นไก่เลี้ยงของ อาโนชวาสเนเกอร์ครับผม
เป็นพม่าหรือเป็นก๋อยครับเนี่ยตัวนี้เขาเฮ็ดให้เขาเนี่ย
ตัวนี้หวายครับหวาย
อ๋อหวายป่ะครับ
เวลาเฮียพูดมันนิดเดียวเองนะครับเฮียห้ามพูดเยอะครับเดี๋ยวเปลืองฟิล์มครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อเปลืองเฟรมใช่ไหมครับโอเคจบการรีวิวเป็นเท่านี้ครับผม
อ๋ออันขากันจะจ้อยนะครับนะ
เดี๋ยวถามบักนี่นะครับมันหิวครับนี่
อันนี้เมื่อกี้นี่
บักนี่มันหิวครับ
อันนี้รูปประวัติยังนี่ที่กินไปเมื่อกี้นี่ ยังไม่ทันรู้เหมือนว่าต้องกินแล้วมันว่ากินแล้ว
รูปประวัติไก่หรือไปรูปประวัติไก่หรือไปอันนี้มันเคยเป็นอดีตนักมวยมาก่อน
บังอร่อยไหมครับบัง
อันนี้ไหวแล้วนี่ไหวแล้วนี่มันเป็นพม่าหรือไก่นี่ไหวแล้วนี่
มา โอ้หวายกันครับตัวนี้
ไหวคักเลย
ของแท้ของแท้อะไรนะ
อร่อยเลย
เอาพี่ตูนรีวิวหน่อยครับ
นี่ครับมื่อนี้ อันเขาบอกว่าหมูเดินทางมาข้ามมา3 ทวีปครับนี่รสชาติเป็นไงบ้างครับ
ปวดไอ้ออกไปอ้อมไปหอดเวียดนามหมดได้หมูตัวนี้
หมูตัวนี้ ตีนด้าน
เป็นยังคือว่าตีนด้านครับ
มันมาไก่
อ๋อแสดงที่กินเมื่อกี้นี่คือตอนมันนะครับกันว่า
ครับผม
ครับแมนครับผม
ตีนแท้ๆมันว่าเมื่อกี้
ตีนแล้วครับ
โอ้โห
<laughs> ไม่ได้พูด
โอ้ เอา อันนี้โดนชิ้นส่วนอะไรเมื่อกี้นี่ครับได้อะไรไป
ไม่รู้ครับอร่อย
ทางนี้เขาได้ตีนมาแล้วทางพี่ได้อะไรเนี่ย
แซ่บอย่างเดียวอร่อย
อ๋อครับ ทางเราเนี่ยก็ยังเล่น ไอ้หวายอยู่นั่นเนี่ยยังไม่ปล่อยไอ้หวายเลยนะใช่ไหม
บังคิดถึงเมียเหรอบัง
ครับ
นั่งนิ่งเลย
บางคิดถึงไก่ไหว
ก็ยังเล่นไอ้หวายของรัฐแคลิฟอร์เนียอยู่เลยเนี่ย
มิชิแกนครับมิชิแกน
รู้ไม่ใช่แกนเนาะอ๋อนึกว่าแคลิฟอร์เนีย เลยครับของผมก็นี่แหละ กินดอกไม้แหละผมนี่มังโซนี่ดอกเดียวนี่
โอเคกินเลย
ครับผม กินดอกไม้ใช่ไหมเขาให้เรากินเยอะอันชันเนี่ย
คุโรบุตะไปครับไก่จากรัฐมิชิแกนไป
เชิญเชิญเชิญ รักมิชิแกน
ครับผม
แก้วไอแก้วอะไรวะ
มาไก่ตัวนี้
อันนี้แก้วไอวะเนี่ย
มิชิแกนนี่เลี้ยงไก่หวายนะครับว่าเป็นไก่ก๋อยว่าเป็นพม่าพ่อมิชิแกนเลี้ยงไก่หวายมาสั่นมา
อันนี้แก้วผม เป็นไก่ไหวครับมิชิแกนไก่ไหวนะครับเนี่ย
หวายของเขา
แก้วมันเสียไปใส่นี่
มิชิแกนแล้วสั่น
เกี่ยวอะไรเนี่ยของใคร
อันนี้แก้วใคร อ๋อแก้วใคร
เอาไหมแล้วครับเนี่ยนี่
อ๋อได้ครับ เสียเสยเลยเว้ย
แก้วเสียเสย
โอเคเดี๋ยวเจอกันบนเวทีครับ
ครับผม อร่อย
อันนี้คือถ่ายแล้ววะ
ใช่แล้วครับ